สวัสดีครับ วันนี้น้องแลมโบจะพาไปพักห้องวิวแบบนี้ครับผม สระว่ายน้ำแบบนี้ครับ ติดทะเล ตกปลาหมึกตอนเช้าหน้าห้องครับผม กินปลาหมึกสดๆแบบนี้ครับ วิวห้องอาหารแบบนี้ครับ กับวิวสวยๆแบบนี้ครับผม สองวันหนึ่งคืนที่เกาะสีชังไปกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่เกาะสีชังนะครับผม เราก็เดินทางมาที่เกาะลอยนะครับ จะเป็นจุดจอดรถนะครับ ก็ที่นี่ก็อาจจะ อืมค่อนข้างหาที่จอดรถลำบากนิดนึงนะครับ จะไม่เหมือนเวลาเราไปเกาะล้านที่จะมี เอ่อบริการที่จอดรถค่อนข้างเยอะกว่านี้นะครับ พอมาถึงปุ๊บเราก็จอดรถแล้วก็นั่งตุ๊กๆมาครับผม มาซื้อบัตร เพื่อข้ามไปเกาะสีชังนะครับ ทั้งหมดสามคนวันนี้ การเดินทางข้ามไปที่เกาะสีชังนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับ จริงๆก็รู้สึกว่าไม่ได้นานมากนะครับ ก็นั่งไปเรื่อยๆชมวิวนะครับผม พอเรามาถึงที่เกาะครับผมก็จะมีบริการจากทางโรงแรมนะครับ ก็จะมีพี่เอ่อมาถือกระเป๋าแล้วก็มีรถมารับเราเลยนะครับ แล้วเราก็ตรงไปที่โรงแรมเลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกสบายครับผม ประทับใจมากครับ ทริปนี้เราเลือกมาพักที่โรงแรม The Anchor นะครับผมประทับใจมากตั้งแต่เดินเข้ามาเลยครับผมทั้งที่พักพนักงานครับผมแนะนำเลยครับที่นี่ประทับใจจริงๆครับ หลังจากเช็คอินแล้วครับก็จะมีพี่ๆเนี่ยอธิบายว่าเออเกาะนี้มีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะครับผมอาหารเช้ากินกี่โมงสระว่ายน้ำอยู่ตรงไหนแล้วก็ถือกระเป๋าให้เราเนี่ยพาไปยังที่พักนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่พักกันครับผม ต้องบอกว่าบ้านเราไม่ได้มาเที่ยวกันสักพักแล้วนะครับ รอบนี้ก็เลยจัดเต็มขอห้องพักที่ที่ติดริมทะเลขอวิวหลักล้านนะครับผมนอนตื่นมาเห็นทะเลแบบนี้เลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ เข้ามาในห้องก็มีการ์ด เขียนชื่อของคุณแม่ไว้ด้วยนะครับ โอ้โห ประทับใจมากเลยครับ เหมือนเราเป็นคนสำคัญมากๆเลยครับ พอเปิดประตูหลังห้องไปนะครับ น้องแลมโบเห็นวิวนี้ก็คือ โอ้โห ดีใจมากนะครับ ไม่ได้เห็นทะเลมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม อยากจะกระโดดลงน้ำไปแล้วแต่กระโดดไม่ได้นะครับ ข้างล่างนี้เป็นหินนะครับ ต้องระวังนิดนึงครับผม เช็คอินเสร็จแล้วรอบบ่ายเราก็มาแวะร้านป้าหน่อยริมทางทะเลเผานะครับ ทุกอย่างอร่อยมากเลยนะครับ แนะนำร้านนี้นะครับผม หลังจากกินข้าวเสร็จครับ พวกเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้อากาศดีจะขึ้นไปดูวิวด้านบนก็มาที่ศาลเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ด้านบนนะครับ ก็จะมีวิวสวยๆ ก็แนะนำเพื่อนๆ ลองขึ้นมาถ่ายรูปด้านบนดูนะครับผม ส่วนรถที่พาเราขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะมีอยู่แค่คันเดียวนะครับ ผมก็ต้องสลับกันขึ้นสลับกันลงนะครับ ตามคิวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวสวยๆ ด้านบนบนเกาะสีชังจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามกันไปดูเลยครับผม หลังจากแดดหมดไปแล้วนะครับ เราก็พาน้องแลมโบเนี่ยมาเล่นทะเลตรงสะพานอักษดางนะครับผม เพราะว่าตรงนี้จะมีชายหาดอยู่นิดนึงนะครับผม แล้วเราก็นั่งดูเขาได้นะครับ ตอนนี้ก็สามารถปล่อยเขาเล่นคนเดียวได้แล้วนะครับ เพราะแม่ก็ดูอยู่ห่างๆนะครับผม ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของทริปนี้นะครับ ก็จะเป็นอาหารเช้าของโรงแรมที่ห้องอาหารกะลาสีนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูวิวที่ห้องอาหารนะครับผม สวยมากนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันครับ รายอาหารเช้าก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับผมทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่งนะครับผม จริงๆแค่วิวของบรรยากาศในห้องอาหารเช้ามานี่ก็ทำให้เราอิ่มไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าภาพตรงหน้านี่คือมันสวยมากมันจะเป็นกระจกใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็เห็นทะเลกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยมากครับ ก็กิจกรรมตอนเช้าอีกอันหนึ่งของเราครับผมก็คือด้านข้างของเราเนี่ยก็จะสามารถเดินออกไปที่ตรงท่าเรือได้นะครับแล้วเราก็ไปตกปลาหมึกแล้วก็กลับมาให้ที่โรงแรมก็ทำแบบนี้เลยสดๆแบบนี้เลยมีน้ำจิ้มแถมให้ด้วยนะครับ กินข้าวเช้าเสร็จน้องแลมโบก็ต้องออกกำลังกายต่อโดยการเล่นน้ำนะครับซึ่งสระว่ายน้ำนี่คือวิวแบบนี้เลยนะครับผม ปากซอยของโรงแรมก็ยังมีคาเฟ่อย่าลืมแวะกันนะครับ แล้วก็ที่พักสวยมากครับมีโอกาสก็จะกลับมาอีกครับผมเอ็นดูน้องแลมโบแวะกลับมาดูคลิปบ่อยๆนะครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ